ของใหญ่
ของใหญ่
จับออกกับเองกับมือครับ
แม่นบ่
เดี๋ยวโซ่ครับ เดี๋ยวโซ่
โซ่ อีหลีบ่
นั่น
<laughs> โยกตะแอว เอาลุ้นพรานเก้า
ตำฝากมานะกู
มันบ่แม่นงูอีกดอกนะ มันบ่กล้าเข้าอีกดอกนะ โอ้ย แม่มันเนาะ เหลือแม่มัน
หนักกว่า
หนักอีกแล้ว
อุ้ย อีกแล้ว โอ้ย อีกแล้ว หมางูกับหมานี่รีบว่ะ โคตรง่าย จับมันขึ้นมานี่ก็นะ
พรานเก้า คือตื่นแต่ดึกแท้ว่ามื้อนี้
ของแท้ครับ ของแท้
ครับพี่น้องผม สวัสดีบรรยากาศรอบยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ถืกพรานเก้ามาปลุกเอาแต่บักดึกเลย ตี 5 เอ้า
บอกไปโรงเรียน
พรานเก้าฟ้าวไปโรงเรียนครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพากันมาแต่เช้ามายามจั่นคือเก่าครับพี่น้องผม เอามาทักทายเอฟซีไหม
สวัสดีครับ
ทักทายว่า
ใช่ว่าบ่มีหยัง
บ่มีหยัง <laughs> ไปพี่น้องผม ลุ้นกันว่าจั่งสิหมานบ่ หลังแรกเฮา ไปแหกหมานกันเลย อยู่ในไต่บุ้งนั่นครับผม
เต่าใหญ่เลยครับ
เออ มื้อนั้นมันถืกเต่า คือบ่เอาถุงใส่วะ เออ คือพลาดแท้ ไปเอาแม่ หาถืกแม่
<laughs>
พุ้น ซาเล้งเฮาจอดอยู่พุ้น ไปเฮาไปลักลุ้นก่อนพรานเก้า
เอา
โอ้ด้า เออ ให้ถ่าอยู่ดอก เอาถ่าพรานเก้าไปเอาถุงก่อนครับพี่น้องผม จั่งไปยามนำกัน ไปครับผม ไปลุ้นไปเบิ่งหลังแรกแหกหมานเฮากันเลยนะครับ อุ้ย ลมขุมหนู อุ้ย ฝนตกเบิดคืนครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้
ลั่นครับน้อง
ฮะ
ลั่น
ลั่น
โอ้ โอ้ โอ้
พรานเก้าบอกลั่นครับผม
โอ้ ลั่นแล้วพี่น้อง ลั่น
อุ้ย ได้การ
โอ้ โอ้
เฮ้ย นั่นไง นั่นไง
อุ้ย ฝาเงิง
อุ้ย ฝาเงิงเลยนะ
ไป
มีบ่เนาะบ้านป่าไหม
นั่นไหม
เออ ได้การ เอา พรานเก้ายก เอาละเฮา ได้การละ
ทำไมคือของอยู่ในผล
นั่นแล้วของแท้ ของแท้ ของแท้
ดึงดูดมาก
มื้อนั้นถืกเต่านะครับ มื้อ <laughs> ก่อนนั่น โอ้ย จั่นแดงๆ ไปถืกเต่า อย่าบอกเด้อว่าเต่าโตเก่า พรานเก้า ติงบ่ คือมิดแถวพรานเก้า
งูอีกบ่ล่ะ
<laughs> งูอีกบ่น้ออาจารย์
ปลาอยู่ ปลาอยู่
ปลาอยู่บ่
เห็นเกล็ดอยู่
เฮ้ย ปลามีเกล็ด
ปลาสลิด
โอ้โห อีหลีน่ะ
บ่ ของใหญ่
ของใหญ่
จับเอากับเองกับมือครับ
แม่นบ่
เดี๋ยวโซ่ครับ เดี๋ยวโซ่
โซ่ โอ้ย ปลาสลิดพรานเก้า เอา เป็นหยังคือทั้งจับทั้งขึ้นไปลอยๆ ไปทั้งฝา อุ้ย ใหญ่อีหลีว่ะ เอ้ย เดี๋ยวตัวนี้แบ่งให้พรานเก้าไปปิ้งเลย ไปปิ้งกินไปโรงเรียนเช้านี้
กินมาเด้ครับเช้านี้
กินแล้วบ่เอ็น
กินแล้ว
กินยังแต่ดึกแต่ดื่น แต่ว่าตี 5 กินข้าว
เมียหวดนี่แต่งตัวไปเลยครับ
โอ้ย แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง พรานเก้าใจรัก เอาไปปิ้งกินมื้อแลงมัน <laughs> เอา จัดการใส่ก่อนพี่น้อง ไปลุ้นหลังใหม่ ไปลุ้นหลังที่สองครับผม
บ่ลั่นครับพี่น้อง
บ่ลั่น
ปลากีเดอยู่ อุ้ย เจ็บตาย อุ้ย
เอาหลังที่สามครับ หลังสองบ่
น้องลั่น
เออ
ลั่น
อู้ เป็นไง
มันยอดเลยครับ
จั่นเปียกมอนยอดเลย อุ้ย มันคงเปียก ฝนตกมันขึ้น พรานเก้าเอ้ย เอาไปลุ้น ไปลุ้นครับผม ก่อนพรานเก้าสิไปโรงเรียน โอ้ย ได้กัน ได้กัน
อู้ น้ำใส
น้ำคือใสแท้วะ น้ำขึ้นเด้นี่ แม่น ฝนแฮง
น้ำขึ้นนี่ ซ้ำนี่
ขึ้นนิดหน่อย
หลังนั้นบ่ลั่นเด้
บ่ อู้ คือเป็นแนวนั้นวะ
บ่ลั่นได้ดินเหี่ย
เอา มันก็เหี่ย ฝนแฮง ยกเลยเฮา ลุ้นหลังนี้ครับผม
หลังแรก
อย่าว่าหลังแรก หลังที่สาม
หลังที่สอง เออ หลังที่สาม
ลุ้นครับผม
เอ้า คือบ่เหี่ยวะ
แสดงว่ามันเป็นปลาบ่ มันลั่นเองบ่ พรานเก้า
แต่ใบตองข้างหลังเหี่ยเด้
บ่ เอา ยกขึ้นมา สังเกตการณ์หลังน้อยเฮา
หลังน้อยซอยดิบ
ๆ นี่ ปูลุ
เงียบกิ๊บกับ มือหนักวะ หนักเข้าสั่ง มีดิน
อีหลีบ่
นั่น
<laughs> โยกตะแอว <laughs> คือแนมโดนแท้
โยนถิ่มทั่ว
เออ
ผู้สาวว่ามีดินแล้วก็ได้
มันเป็นหยังดิน
มันหอยดิน
มาสิลงไปใส่บัด
นี่ใส่รุ่นนี้ครับ
ไปรุ่นหลังนี่ครับผม
บ่ลั่น
บ่ลั่นบ่ บ่ลั่นครับผมหลังนี้ เบิ่งดูท้ายมันมีอุบัติเหตุอิหยังบ่ โอ้ นั่นว่าแล้วพรานเก้าเอ้ย
อิหยัง
มันคาอิหยังวะ ไป ว้าย สไลเดอร์ลงไปเลย
เอ้ย อีหลีมันค้างเนี่ย
เออ มันค้าง เออ เดี๋ยวไปแก้ไข ถ่ายไว้บ่ ห้ากูเมินบ่
ลั่นนะครับพี่น้อง ลั่น
โอ้ย ไปเห็นมันลั่น มันก็ของลั่น
ลั่นค้างเนี่ย ยกเบิ่งเลยวูเพื่อปลาอยู่
งานวะ เอา ขอแก้ไขครับผม ไป เอา ลงไหม หัวหน้าก็ว่า <laughs> เมิน
เอาเกือบก็ได้เครื่องมา
เอาไป โอ้ มีฮอดผู้ยามลอบมานะครับ พอไปเบิ่งผลงานยามลอบ เอามาประชันกันก็ได้
วิทยายุทธ
ดิขี่กะโลยซ้ำใด สู้เฮาได้ว่าพรานเก้า ทางขี่กะโลยนี่ โอ้ โอ้ ใส่หัวหน้า เอามาเบิ่งดูของเจ้า ผลงานลอบครับผม โอ้ เป็นดำๆ มาพรานเก้า ยกเบิ่งแม่
ยังดำ
งูบ่ เฮ้ย อู้
มีหอดปลาสลิด
ปลาดุกบ่นี่ เฮ้ย ปลาคอ
นี่ปลาดุกจักโต
ปลาดุก ปลาคอสองโต ปลาสลิดตัวหนึ่ง
เรียกว่าปลาคอ
ปลาคอแล้วมันภูมิใจเนาะ พรานเก้า ไปเฮาหลังอีกหลังหนึ่ง เฮาอย่ายอมแพ้ เฮา ปลาสลิด เหลืออีกสองตัวก็เสมอเจ้าแล้ว <laughs> จันเอาเหลืออีกสองหลัง พรานเก้า วัยรุ่น
โย
เอาก็อยู่มันดิ ฟากทางอีก
เออเนาะ
เออ รุ่นครับผม
บ่ลั่นแน่นอน
หลังนี่แหละหลังบักเจองู มื้อนี้
ลั่นครับพี่น้อง ลั่น
นี่ลั่นครับผม
นี่ละ
ไปเบิ่ง
นี่มันแมวนะ
มันคู่กันไว้แล้วพี่น้อง อย่าแม่นแม่งูนะ พรานเก้าว่า คันแม่นนี่ถืกขอนมันสิทับจันมึง เอาไปรุ่น ไปรุ่น
เอาจับโยนลงกลางน้ำไปแล้ว
โอ้ย อย่าว่า โยนลงไปมันแฮงสิถืกแม่งู
สูตรนี้บ่มี สูตรนี้บ่มี
อุ๊ย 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 อุ๊ย
อีหลีสูตรนี้บ่มี
บ่มีหยัง
บ่มีปลานี่สูตรนี้
มี
ถืกงูที่แท้
บ่มี บ่แม่นงู
หยัง
ปลา
ไปจนหมด
เออ อย่าส่องใกล้ก็แล้วกัน
โอ้ย น้ำ
น้ำขึ้น
พี่น้อง
ได้การอยู่ ข้ามมาพี้ก่อนนี่ เออ
นางดงดอง
หลังหมานงูครับมื้อนั้น พรานเก้า ดึงหน้ามัน เอ้ย
งูหนักวะ เบิ่นแม่งูเดี๋ยวบ่เอานำดิ
ตัวรั่ว เอาลุ้นพรานเก้า
ตำฝากมานะกู
มันบ่แม่นงูอีกดอกนะ มันบ่กล้าเข้าอีกดอกนะ โอ้ย แม่มันเนาะ เหลือแม่มัน
หนักวะ
หนักอีกแล้ว
อุ้ย อีกแล้ว โอ้ย อีกแล้ว หมางูกับหมานี่ลีว่ะ โคตรง่าย จับมันขึ้นมานี่ก็นะ ห่วย งูตัวเก่าความนะ กาว่า
คือบอกแม่มันว่าเขาแม่มันไปไส
บ่
แสดงว่าตัวนั้นล่ะแม่มัน <laughs> บ่น่าปล่อยมันไปเลยมื้อนั้นแม่นบ่
เออ
อู้
เอาได้ตัวเก่ามาเขา
ว่าไม่เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นแต่งเอา ถือไว้บ่ถุงนี่
งูนะครับพี่น้องอีกแล้ว
เนาะ โอ้ย
งูหัวใจวายจะตาย จับมันขึ้นมานี่ก็น้อย เรื่องขึ้นไปไฟอยู่นะ ต้องมาดูเขาอีก ขันเขียวครับ ขันเขียวเนี่ย
พรานเก้า ไปพี่น้อง ขออนุญาตจัดการก่อน
ลงถ่าย ลงไปถ่ายนำไหมล่ะ
ถ่ายเอายัง ถ่ายอยู่บ่
เออ ถ่ายเอารถแล้ว
ถ้าพี่น้องว่าตั๋วกันเนาะ
เออ เพื่อเขาว่าตั๋ว
เนาะ
เปิดเบิ่งแต่ละบ่เชื่อนะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม พรานเก้าว่า
จ้าเอ๋เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเบิ่งเด้อ บ่เชื่อ เออ
แทนแทน พราน
แทนแทน
เอาอีกแล้ว บักเก้านี่ละ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหาขวานก่อนนะ ขวาน
บ่ จัดการมันเลยนี่ บ่ให้มันมาเข้าอีก
ให้มันตายเลยบ่
มาลุ้นหลังสุดท้ายครับ เฮ้ย เนี่ยไปไกลๆ ลั่น พรานเก้าบอก
มือก้อนเหรอครับ มือตึง มือตั้ง มือเต้ง มือตุ้ง
ได้การครับผม
ด้านหลังนี่บ่ลั่นกับสองหลังนี่
<laughs> ห้อยเก่า เอาไปลุ้นครับผม
อุ๊ย มาเห็นงูหมองเก่า
เนาะ คือเป็นแต่ตัวเล็กแท้วะ พรานเก้า
แล้วนี่คืองูนะครับ
อย่าว่า
อุ้ย ไม่ มัน
มันมีตัวเดียวละงูอยู่หนองห้วยนี่ เอาไปลุ้นพรานเก้า ต้องจะซ่องไก่กันแล้วกัน
ว่าหันยังบ่ซ่องไก่อยู่
แม่นบ่
ยังแถมแท้ดำ
ยกขึ้นมาเบิ่ง มันต้องมันละเฮาน่ะ
นั่นใส่แนมบ่เห็นเลย
แม่นบ่
บ่มีตัว
เยี่ยวว่ะ
เอาไอ้ลีน้ำใสๆยังเห็น
เออ นั่นล่ะ
เจอหางแล้ว
เจอหางแล้ว ยังงูบ่
เจอหางปลานี่โล
แม่นบ่ อุ้ย เอาขึ้นมาเบิ่ง
แมงเม่า
โอ้ย เก้าคือตัวกักตัวเนี่ย
อุ้ย
ปุกลุก
แบบนี้อีหลี
อีหลีบ่ คือบ่ติงอยู่นี่
เอ้า บ่มีอีหลีว่ะ
อุ้ย อีหลีน่ะ
แมงเม่า
เห็นหางปลา เห็นแมงปีกแมงเม่าก็ว่าหางปลา พรานเก้า มื้อนี้เฮาบ่หมาน เฮาก็เจองูนั่นล่ะ เอาพี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สิพาฟ้าวยามฟ้าวพาพรานเก้ากลับเมือนะครับพี่น้องผม ไปโรงเรียนเพิ่นว่า เอา จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่ อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคหมาน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนตลอดปีตลอดไป สวัสดีครับผม
ครับ
ไป พรานเก้าสวัสดีแบบบ่เหลียวหน้าเหลียวหลังเลย